รัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สระ อ่า ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสองฮะ
เจ็ดสิบสองเอ่อ
ครับ
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อ๋อ
หันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอน
ไหม มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ก็ดี
ค่ะ
ประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้ว
สิบกว่าซองค่ะ
ก็เริ่มดีรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียว
ค่ะ แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยนะคะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
ตัวนี้ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตอนนี้จะคุ้มกว่าครับดีใจมากที่มาเจอดีบูลเออคิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
ค่ะ อืม ค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะโอเคค่ะ
<laughs> ครับว่า มั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
อ๋อ หลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ซองที่ สาม ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่สามนะ มันหมายถึงว่าหนึ่งกล่องมันมีห้าซองนะคะ
ค่ะ
แต่คุณแม่ทานเพียงแค่สามเกาะ
ใช่ๆ
สามซองนะคะก็ดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อา แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวด แต่อืม
อืม ค่ะ แค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ
ใช่
ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนเนี้ยนะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
อา อา ลองงอไหนต้องให้คุณแม่ลองงอ
นี่ไง
งอได้นะคะ
เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อา โอ้โฮ แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ อ๋อค่ะ
สักสาม หรือ สี่ ครั้งน่ะค่ะ ถึงจะ
อ๋อ ค่ะ
ถึงจะว่า เออ ลุกได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ๊ย แต่ตอนนี้อะนะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ อาสบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะอาให้คุณแม่ลองลุกแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลุกแบบไม่ต้อง ไม่ต้องจับสิ่งอะไรเลยโอ้โฮนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆ
ก็นี่ไงก็ <chuckles>
แต่พอมารู้จักกับดีบูนก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจ
มีความเชื่อแค่ไหนคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่า เอ๊ะ มันจะช่วยได้จริงๆหรออะค่ะ ในความรู้สึกใน ในแวบแรกที่คุณพี่เห็น อ่า รีวิวที่บุ๊กออกสัมภาษณ์อะค่ะ
แว็บแรกก็ยังไม่แน่ใจนะคะก็อยากจะลองลองด้วยตัวเราเองว่าเพราะว่า
ค่ะ ลองดูค่ะ
การที่แต่ละคนเล่าอาการมามันเหมือนเหมือนกับที่เราเป็นเราก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้ามันถูก
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินถูกเราก็จะยอม
อืม ค่ะ
กินตลอดไป
แล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะ เป็นยังไงคะ มันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ?
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูนดีบูนแน่นอนจริงๆค่ะห้าห้าห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีเลยค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะ
อ๋อจริงมากเลย อืม ค่ะ ห้ากล่อง อืม ค่ะค่ะ แล้วเมื่อก่อนอะค่ะ อยากให้เล่าอะค่ะว่าตอนที่ปวดเนี่ย ช่วงการใช้ชีวิตมันทรมาน มันลำบากแบบไหนบ้างคะ เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ทรมานทรมานมากเลยค่ะแม้แต่จะนอนโทษนะคะจะเข้าห้องน้ำจะนั่งจะลุกนี่มันลำบากมากเวลาจะลุกเนี่ยถ้านั่งแบบนี้ลุกเองไม่ได้จะต้องเอามือเนี่ยยันพื้น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นไปแบบนี้ถึงแล้วลุกขึ้นไปแล้วก็ต้องยืนตรงๆก่อนนะคะถึงจะสามารถก้าวขาได้แต่ตอนนี้โดนั่งลุกโดยที่เราไม่ต้อง
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ อืม โอ้โฮ
ดันขาแล้วก็เราสามารถลุกนั่งลุกนั่งได้อย่างนี้ซึ่งเมื่อก่อนเราทำไม่ได้เลยแล้วเราก็เดินจะต้องค่อยๆเกาะไปนั่งห้องน้ำอะไรนี่มันจะเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืมนั่งยอง ๆ ไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้เลยใช่ไหมคะ?
ไม่ได้เลยค่ะนั่งชักโครกก็ไม่ใช่ว่าจะนั่งนั่นเวลาจะลุกจะต้องยัน
อืม หาอะไรยันไว้อือฮึแต่ตอนนี้คือนั่งลุกได้สบายแล้วนะคะ
ยันหาอะไรยันไว้ค่ะแต่ตอนนี้ ลุก ได้สบายเดินขึ้นบันไดอะไรนี่ไปไปแบบเป็นก้าวก้าวได้มาก่อนจะต้องค่อยๆขึ้นทีละก้าวละก้าวแต่ตอนนี้สะดวกสบายมากเลยค่ะห้าจุด
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อมั่นใจในสินค้าเลยเนาะ
มั่นใจในสินค้าเลยค่ะถ้าใครเป็นนะก็
อือฮึ ค่ะ
ลองลองลองทานดูนะคะ
ค่ะ เรียกได้
ถ้าเป็นไม่มากนี่ก็น่าจะสักสองกล่องสามกล่องก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริง ถ้าความ ถามความประทับใจอะค่ะว่า ประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ?
ประทับใจในที่ว่าเราเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้นเราหายปวด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
อ่า อ่าเราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ก็ก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
คือลองทานมาหลายหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนี่โอเคเลยค่ะ
อ๋ออืมค่ะ เกิดว่าถามความประทับใจอะ คุณ คุณแม่มั่นใจในสินค้าดีบูนว่าช่วยให้ลูกสาวคุณแม่ดีขึ้น คุณแม่มีความประทับใจยังไงคะ บอกกับท่านผู้ชมเลยค่ะ
อ๋อก็ประทับใจสิก็คิดว่าเออมันต้องจริง
ดูทั้งกล่อง
อือฮึ
มันต้องดีจริงถ้าดีไม่ดีจริงแล้วลูกคงไม่ไม่ไม่หายดีขนาดนี้นะ
อือฮึ ขนาดโอ้โฮ นี่นะคะ เสียงจากผู้ใช้คุณแม่นะคะ บอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ดีบูนเนี่ยดีจริงๆ ถ้าไม่ดีจริงลูกสาวไม่ดีขึ้นขนาดนี้ หน้าตาสดใส
ใช่
ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
อา นะคะ วันนี้นะคะ เรียกได้ว่านะคะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ใช่ไม่ต้องลังเล
ถ้าถาม อืมตัดสินใจทานได้เลยเนาะอ๋อ
ถ้ามีเงินซื้อเลย
ถ้ามีเงินซื้อเลยนะคะ
ซื้อเลย
คุ้มค่าไหมเนาะคุณแม่เนาะ คุ้มค่าไหมคะพี่
คุ้มค่ะคุ้มค่ะ
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าค่ะ
ทัศนี คุ้มค่าเราเหมือนเราได้ขาใหม่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่
ใช่
อืม
เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
อ๋อค่ะ
บางทีเราอยากจะทำอะไรแล้ว
มัน
ค่ะ
เนี่ยพอขามันปวดแล้วมันมันหมด
ทำอะไรไม่ได้
อืมไปไม่ได้นั่นเอง
อารมณ์ที่จะทำ
ไปไม่ได้ทำอะไรไม่
เนาะ
ไม่อยากทำเลย
ได้มาก็ได้แต่
ค่ะ
เบื่อ
นอน
ค่ะ
ปวดขาอยู่อย่างเดียวเดิน
ค่ะ
เนี่ยสองคนแม่ลูกนอนกันวันยังค่ำ
เหิน เนี่ยนอน นอน
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม นอนอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้
นอนอย่างเดียวข้าว
นอนอย่างเดียว
เลย
ปลาไม่อยากจะลุกขึ้นมากินบนบ้านไม่อยากจะขึ้นมาเลย
อืม นี่นะคะ พี่ทัศนีนะคะ ก็แกะออกมาแล้วข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซองค่ะ
ข้างในมีห้าซอง อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนิดนึงนะคะ ข้างในจะมีห้าซองแบบนี้นะคะ เอ่อ ทานวันละ
หนึ่งซองค่ะ
หนึ่งซองหลังอาหารเช้าเท่านั้น
ค่ะ
ทานง่ายไหมคะ
ง่ายมากเลยค่ะไม่ขมค่ะ
ขมไหม ไม่เฝื่อน ไม่คาวคาวไหมเอ่ย
ไม่เฟื่อนไม่ไม่คาวค่ะ
ไม่คาวนะคะ อ่า วันนี้นะคะ จะมาทานให้ดูนะคะ ปกติทานยังไงอยู่คะ ชงได้เลยค่ะ ค่ะนี่นะคะพี่ทัศนีนะคะก็จะชงแล้วชงน้ำประมาณครึ่งแก้วกับน้ำเย็นปกตินะคะแล้วก็คนคนคนผงจะเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองๆค่ะ
สีเหลืองๆเนาะค่ะนี่ก็คนประมาณนี้นะคะทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็เข้มข้นเนาะ
ค่ะ ทานง่ายค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะทานให้ดูเดี๋ยวชงให้คุณแม่ด้วยเลยนะคะจะจะได้เป็นการยืนยันนะคะว่าในบางคนในบางรายนะคะก็แบบมีความแบบกังวลใจว่าเอ๊ะอายุเยอะแล้วจะทานได้หรือเปล่ามันจะขมมันจะคาวไหมลำบากไหมนะคะคุณแม่นะคะอายุเก้าสิบเอ็ดปีก็จะมาทานให้ดูการันตียืนยันไปเลยนะคุณแม่เนาะทานแล้วไม่มีผล
ไม่
ทั้งๆที่คุณแม่ก็เป็นมีโรคประจำตัวแต่ก็ทานแล้วก็ยังดีขึ้น
อืม
ทานได้เลยนะคะ
นะคะอ่าเดี๋ยวพี่ทัศนีจะทานล่ะ นี่นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะ ไม่ขมไม่เฟื่อนไม่คาวการันตีแล้วว่า แล้วก็ทานแล้วดีขึ้นจริงดีขึ้นไวใช่ไหมคะพี่ทัศนี
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นแน่นอนนะคะอ่านะคะต่อต่อต่อไปต่อไปนะคะจะเป็นของคุณแม่แล้วนะคะคุณแม่ทานนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานไปแล้วเบาขึ้น
ดี เบาขึ้นเบาขึ้นเออเบาตัว
เบาตัวขึ้นเนาะคุณแม่เนาะ อืมค่ะ
กระปรี้กระเปร่า
อ๋อกระปี้กระเป๋าแข็งแรงขึ้นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณแม่บอกว่าจะมาขึ้นบันไดให้ดูเลยอ่ะถ้าเจ็บจริงขึ้นบันไดไม่ได้เนาะคุณแม่เนาะใช่ไหมคะพี่ทัศนี
<laughs> แข็งแรงขึ้น ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อ่าตัวพี่ทัศนีเองก็จะมาสาธิตเลยนะคะว่าก่อนที่จะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนทานดีบูนกับหลังทานนะคะความชัดเจนเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่ดีจริงไม่บอกต่อคุณแม่นะคะถ้าถ้าเราคิดว่าสินค้าอ้วนอันตรายหรือเปล่าไม่กล้าให้คุณแม่แน่นอนเนาะเพราะคุณแม่เก้าสิบเอ็ดปีแล้วแต่นี่เป็นการการันตีเลยค่ะว่าไม่มีนะคะข้อเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะปลอดภัยหายห่วงนะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ให้แม่กิน แม่กินเลย
อ่ะกินยัง
คะ อ่าคุณคุณแม่จะทานแล้วนะคะทานได้เลยค่ะ
โอเคครับทานเลย
ทานเข้าไปแล้วนะคะคุณแม่อายุเก้าสิบเอ็ดปีนะคะก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะทานง่ายไม่ขมไม่คาว แล้วก็ทานแล้วหายปวดกระปี้กระเป๋าขึ้นเดินได้แข็งแรงขึ้น
เดี๋ยวเทหน่อย
หมดแล้วนะคะ
เสียดายเสียดาย
ได้ได้
อ้าวคุณแม่บอกว่าอ๋อแพง
แพงแพงได้ แพงกินไม่หมด
คุณแม่บอกว่า ผงที่เหลือนะคะก็ต้องละลายให้หมดนะ
อืม
นี่นะคะเรียกได้ว่า
เสียดาย
คุ้มมากๆ
จะได้จะได้
เนี่ยค่ะแม่ก็จะต้องล้างทุกวัน
เนาะใช่ไหมเพราะว่า ของมันดีใช่ไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะของมันดีก็ต้องเอาให้หมดเออ
ไม่ให้เหลือติดแก้วเลยต้องให้หมด
อืม
เออหมดลงไปแล้วนะคะมั่นใจในสินค้าได้เลยนะคะคุณยายเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้น
ดี ดีขึ้น
ดีมากทานง่ายไหมเอ่ย
<laughs> ง่าย
ขมไหม
ไม่ขม
แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะค่ะ
อ่าตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมาสามปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ครับ ทรมานมาก
และเห็นบอกว่าเออเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณสิบห้าวัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินแหละมาเจอดีบูน
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่สาม
ค่ะ
ซองที่สี่เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อสัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
เออมันรู้เออเออ ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมีห้าซองนะ
ค่ะ ค่ะ
เออใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอ พอเจอห้าซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่า กล่องที่สามว่างั้น
ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มี
แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยนะคะตัวนี้ค่ะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อที่ละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่าดีใจมากที่มาเจอดีบูล
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืม ค่ะ
เจอดีบูลเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะโอเคค่ะ
<laughs> ครับว่า มั่นใจ
มั่นใจเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
อ๋อ
ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบ เขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้วก็อยากให้เขาหายเนาะเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ดีอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอ่ะเออได้ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ
ปวดเข่าค่ะปวดมันจะปวดมาเป็นระยะแต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ เขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็ก็บอกว่าไม่ไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนเปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
เออสะดุดว่าเออตัวนี้ เขาท่าเนาะ ก็ลอง
อืมค่ะ
ก็ลองฟังดู
ค่ะ
ฟังพอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่าเออมันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็น กี่กองกี่กองมาก็ไม่เห็นจะดีก็ลองดูเราถ้าเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม อ๋อ ค่ะ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะ
ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะ ก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้
ค่ะ
คนอื่นเขาคิดว่าแพง
ค่ะ
ราคาแค่นี้ แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้
ค่ะ
มันมันมันคุ้มจริงๆแต่พอมารู้จักกับดีบูน
อืม
ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะ เพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจ
ก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว
อ่า
ดีบูนไปแล้วดีบูนผงไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ขึ้นบันไดขึ้นตึก
อือฮึ
อืมเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองลองขึ้นตึกเอ่อสูงสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอ้าวก็ก็ดีนี่
อือฮึ เป็นไงคะ ขึ้นได้เนาะ ข้นได้เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆอ๋อค่ะ
ขึ้นได้สึบาย เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบายเลย
เออสบายไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะ
ไม่ปวด
ก็ก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อค่ะ
สระบุรีด้วย ก็เลยว่า เออ เขาบอกว่า เออ ขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้ แล้วเราล่ะ
ค่ะ
ก็ลองดู
อ่าค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะพี่อุทัยบอกว่าก็จะเป็นการทานให้ดูจริง ๆ เลยนะคะ ว่าพี่อุทัยได้ทานจริงๆเนาะอ่ะให้พี่อุทัยแกะเลยนะคะ
ครับ จริงๆ
แกะจากกล่องสดๆเลยนะคะ
ครับ
ก็พี่อุทัยทานตัวแบบผงอยู่เนาะ
อยู่ผง
ค่ะ แบบผงอยู่ทานวันละเท่าไหร่คะพี่อุทัย
วันละซองครับ
วันละหนึ่งซองนะคะหลังอาหารเช้าเท่านั้นตามที่บุ๊กแนะนำเนาะค่ะ
ครับ หลังอาหารเช้า บางทีก็สายบ้างนะแล้ว
อ่าสายบ้าง
เออบางทีเช้าบ้าง
ค่ะ อ่านี่นะคะแกะออกมาเลยค่ะพี่อุทัยในหนึ่งในหนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
แล้วแต่งานครับ และ ห้าซองครับ
ห้าซองนะคะ
ครับ
โอเคนี่นะ พี่อุทัยนะคะ
ครับ
ทานแบบผงอยู่นะคะแบบผงหนึ่งกล่องมีห้าซองแบบนี้นะคะ
ครับครับ ครับ ครับ
อ่าพี่อุทัยจะชงแล้วนะคะ ทานจริงๆเนาะ
ครับ
ค่ะ ทานง่ายนะคะพี่อุทัยเนาะทานง่ายเนาะ
ครับง่ายไม่มีไม่มีไม่มีแบบว่าผมว่าอะไรเลย คล้ายๆร้านสปอนเซอร์
อา
ผิดกันนิ่ดเดียวครับ
ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าที่บอกว่าเอ้ยจะทานแบบว่า
อ่า อืม
อ่าเดี๋ยวเอาช้อนชนดีกว่านะคะ
ครับ <laughs>
ค่ะโอเคนะคะพี่อุทัยจะคนแล้วนะคะ นะคะพี่อุทัย confirm ว่ากินจริงเห็นผลจริง ๆนะคะก็ชงทานกับน้ำครึ่งแก้วแบบนี้ยกโชว์นิดนึงค่ะ
แน่นอนครับ ครับ ครับ
ยกโชว์เลยนะคะ นี่ได้นะน้ำเป็นสีเหลืองเนาะอ่ะ
มันเป็นสีเหลือง
เดี๋ยวนะคะพี่อุทัยจะทานจริงๆแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราชมนะคะ
ครับ
ค่ะพี่อุทัยจะทานแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ
ไม่มีกลิ่นเลย
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่บัวผันชงแล้วนะคะ ชงแล้วนะคะ ชงไปแล้วยกโชว์นิดนึงค่ะค่ะ ขั้นตอนการการชงก็คือชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้ว
นี่ค่ะ
แล้วก็คนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะไม่ไม่ไม่ออกกลิ่น
ทานง่ายเนาะ
ไม่ออกกลิ่นไออะไรเลย แค่ กลิ่นแบบ เหมือนน้ำส้มนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเลยค่ะอร่อยค่ะ
อ่า นี่แหละค่ะนะนะพี่วผันก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนนะคะ ทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่เลยนะคะ หมดแล้ว
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.